ครับเข้าสู่เบรกที่ 3 นะครับอ้าวเรื่องเบาๆกันบ้างแหมการเมืองมา 2 เบรกนะฮะเรื่องเบาๆก็เรื่องเศรษฐกิจนะครับแหมรัฐบาลเขามีโปรแกรมเยอะแยะเลยตอนนี้นะฮะ ลดแลกแจกแถมนะครับแจกได้บ้างแจกไม่ได้บ้าง <laughs> ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแต่อาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีผมเองก็เคยเป็นเลขาท่านสมัยรัฐบาลไทยรักไทยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มาวัดรอยเท้าอาจารย์อะไรนะฮะแต่ว่าบทบาทในการวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องมีบ้างจริงๆหลายแนวคิดเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่ผ่านมาในอดีตนะครับอาจจะเปลี่ยนชื่อบ้างนะฮะไม่อยากเรียกประชานิยมก็เรียกประชารัฐ นะฮะก็เป็นเทคนิคการตลาดนะครับเพราะว่าหลายๆคนในโลกนี้เขาก็ทำกันนะฮะมันโปรแกรมมันไม่มีอะไรใหม่ๆแล้วครับมันก็เปลี่ยนชื่อเอาแต่จริงๆมันควรจะมีอะไรใหม่ๆเพราะว่าการเมืองที่ดีก็คือการเมืองที่หาคำตอบให้กับประชาชนในวิธีการใหม่ๆนะครับสำหรับปัญหาเดิมๆปัญหาความยากจนปัญหาอะไรต่างๆนี่มันปัญหาเดิมๆฮะแต่ถ้ามี solution ใหม่มีความคิดใหม่ๆในการแก้ปัญหามันดีกว่าแค่เปลี่ยนชื่อนี่ประชารัฐมันคืออะไรประชารัฐเนี่ยเขาบอกว่าเป็น social enterprise นะก็คือการที่จะสร้างองค์กร เพื่อสังคมนะไอ้ social enterprise นี่จริงๆในต่างประเทศมีเยอะจริงๆประเทศไทยก็มีนะครับหลายๆองค์กรที่ตั้งกันขึ้นมาเนี่ยครับจะเป็นวิสาหกิจชุมชนก็คือชุมชนก็จัดตั้งร่วมกับมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นร่วมกับ นักธุรกิจในท้องถิ่นนะครับหรือแม้กระทั่งสหกรณ์ในอดีตของเราเนี่ยเป็นการรวมตัวของชุมชนมาทำโครงการดีๆมาพัฒนาโครงการดีๆปกป้องผลประโยชน์ของชุมชนแล้วก็ทำธุรกิจเป็นธุรกิจที่ได้กำไรแต่ไม่ได้แสวงหากำไรครับหมายความว่ากำไรที่ได้นั้นเนี่ยก็กลับมาพัฒนาคือไม่เอากำไรออกมาแบ่งกันแต่เอากำไรออกมาลงทุนในโครงการอันนี้มันเป็น social enterprise ที่ถูกต้องนะฮะแต่ social enterprise ของอาจารย์สมคิดเนี่ย ผมว่ามันแปลกๆอยู่นะครับเพราะว่าพอเข้าไปดูอันนี้ต้องขอบคุณ สำนักข่าวอิสรานะครับเพราะไปเอาข้อมูลออกมาเยอะเลยแล้วก็ประชารัฐหรือบริษัทประชารัฐที่ไปจัดตั้งนั้นนะกลายเป็นบริษัทประชารัฐที่ มีนายทุนใหญ่เข้าไปอยู่เยอะถามว่านายทุนใหญ่ใจดีมีไหมอ้าวมีก็ได้ครับนายทุนใหญ่ใจดีก็มีแต่บางครั้งนายทุนใหญ่ใจดีหรือใจอาจจะไม่ดีเนี่ยมันเข้าไปทำธุรกิจของชุมชนเนี่ย ประชาชนตัวเล็กๆเขาไม่ได้ฮะมันกลายเป็นลูกจ้างไปฮะแล้วเขาไม่ได้กำไรกลับเข้าชุมชนอย่างที่เขาควรจะได้อันเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ผมต้องฝากอาจารย์สมคิดไว้ว่าอย่าให้เกิดอย่างนั้นความตั้งใจอาจจะดีแต่มันอาจจะมีปัญหาเพราะว่าวันก่อนเนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสไปเดินที่ศูนย์สิริกิติ์มีงานเรื่องของสตาร์ทอัพนะฮะก็คือตอนนี้สตาร์ทอัพเป็นคำที่ฮิตอยู่นะครับแหมทุกอย่างสตาร์ทอัพหมด SME ไม่มีละสตาร์ทอัพก็คือเป็นพวกไฮเทคหน่อย นะฮะก็มาทำธุรกิจใหม่ๆถามว่าคนจัดงานตั้งใจดีตั้งใจดีครับเป็นคนรุ่นใหม่ผมรู้จักดีแล้วก็ตั้งใจที่จะจัดงานนั้นนะฮะแต่พอเข้าไปดูเนี่ยแหมบางสตาร์ทอัพเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของเอาแอปต่างๆที่ต่างประเทศเขาพัฒนาไม่ค่อยมีแอปที่คนไทยพัฒนาซึ่งน่าเสียดายรัฐบาลต้องลงทุนตรงนี้ในขณะเดียวกันไม่สามารถต่อไปสู่รากหญ้าสู่ต่อไปสู่เศรษฐกิจพื้นฐานได้เท่าที่ควร และที่สำคัญก็คือมีทุนใหญ่เข้าไปทุนใหญ่เข้าไปนั่งอยู่เนี่ยเวลาสตาร์ทอัพเนี่ยทุนใหญ่เขาได้เปรียบครับเขาให้เงินคนละล้าน2ล้านเนี่ยเสร็จแล้วไอเดียดีๆมันถูกขโมยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องฝากรัฐบาลไว้ฝากอาจารย์สมคิดไว้ว่าเวลาเอาทุนใหญ่มานำเนี่ย ดูดีครับดูเหมือนกับว่าโอ้โหทุนใหญ่ใจดีเอาทุนเข้ามาช่วยแต่ทุนใหญ่นี่แหละครับหลายๆเหตุการณ์หลายๆครั้งก็จะไปฮุบกิจการนั้นไปฮุบความคิดดีๆเหล่านั้น ต้องอย่าลืมนะครับแนวคิดโมเดลนี้ของอาจารย์สมคิดเนี่ยเขามองว่า รถเศรษฐกิจเป็นหัวรถจักรก็คือเอาหัวรถจักรเนี่ยดึงเศรษฐกิจดึงทุกคนออกจากความยากจนแต่จริงๆเศรษฐกิจไม่ใช่หัวรถจักรครับเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรือพายตัวเล็กตัวน้อยต้องช่วยกันพายนะครับแต่ตอนนี้ตัวเล็กตัวน้อยเหือดแห้งฮะเหือดแห้งเท่ากับแผ่นดินที่แห้งแล้งอยู่ทั่วประเทศเลยครับแล้วอาจารย์สมคิดจะเอาน้ำมันไปใส่ให้แต่หัวรถจักรเนี่ย มันไม่ถึงประชาชนรากหญ้าครับ เพราะฉะนั้นฝากดูตรงนี้ด้วยนะครับทีมเศรษฐกิจช่วยตัวเล็กตัวน้อยเถอะครับ และนั่นก็คือ Brain Wake ในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมที่มีข้อคิดเห็นประการใดอีเมลเข้ามาได้ครับ brainwake.ontv@gmail.com นะครับผมจะเข้าไปอ่านคำถามข้อแนะนำของท่านแล้วอันใดที่มีประโยชน์ก็จะหยิบยกมาเป็นข้อคิดในรายการด้วยครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันทน์ เวชชาชีวะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่กับ Brain Wake สัปดาห์หน้า 4 ทุ่มทาง Voice TV ครับสวัสดีครับ